แฟนนางงามก็ยังคงแฮปปี้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะหลังจากที่สาวโอปอลสุชาตา สาวสวยวัย 21 ปี สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการนางงามกับการคว้ามงกุฎมิสเวิลด์ปี 2025 เป็นคนแรกของไทยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมงฟ้าที่แฟนนางงามรอคอยมานานแสนนานนะคะ สร้างความยินดีปรีดาความดีใจให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะบรรดาแฟนนางงามนะคะก็คือพากันเฝ้าติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของโอปอกันตลอดเลยค่ะโดยขณะนี้สาวโอปอยังไม่มีกำหนดการเดินทางกลับมาที่เมืองไทยนะคะเพราะยังต้องทำกิจกรรมที่ประเทศอินเดียเสร็จแล้วก็ต้องเดินทางไปที่อังกฤษประเทศเจ้าภาพการประกวดมิสเวิลด์ตามธรรมเนียมค่ะขณะที่สื่อต่างชาติก็เรียกว่าให้ความสนใจรอสัมภาษณ์แล้วก็ทำข่าวสาวโอปอกันเพียบเลยทีเดียวล่าสุดค่ะทางด้านของแม่นกศรีจินดากูรูนางงามและเป็นผู้ก่อตั้งเพจไทย Sashes ออกมาเปิดใจถึงความน่ารักของโอปอนะคะแล้วก็พูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศถึงเรื่องราวน่ายินดีนี้ผ่านทางรายการ Road to Miss World ค่ะโดยเผยว่าการรอคอยกว่า 72 ปีครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากๆของประเทศไทยบรรยากาศแบบนี้มันจะกลับมาอีกครั้งแล้วที่เรารอคอยนะคะความยิ่งใหญ่ของมงแรกน้องโอปอสุชาตาคือคนที่ 72 ของโลกเรียกว่าเป็นครอบครัวของ Miss World Family และยังได้มีการเผยคำพูดของโอปอนะคะว่าเขาพูดว่าหนูฝากไปบอกคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะมารับหนูที่สนามบินด้วยนะและพอพูดถึงช่วงนี้นะคะแม่นกก็คือน้ำตาคลอตามไปด้วยพูดไปด้วยเลยค่ะแล้วก็พูดต่อว่าเชื่อเถอะค่ะคนมารอรับหนูแน่นอนและเชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ไทยที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศเชื่อว่าครั้งนี้หนูกำลังจะเดินทางรอบโลกและทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ภายใต้เลือดเนื้อเชื้อไขของคนไทยขอให้ทำให้เต็มที่ยังไงก็ตามคนไทยทางนี้ก็ยังรอการกลับมาของหนูอยู่นอกจากนี้นะคะแม่นกก็ยังชื่นชมความน่ารักของโอปอต่อในรายการถกไม่เถียงค่ะโดยก็เล่าถึงบรรยากาศตอนไปเชียร์โอปอนะคะว่างานเหมือนเป็น private และถึงจะเป็นสื่อก็ได้เข้าแค่บางอีเวนต์เท่านั้นระหว่าง 12 วันที่ไปอินเดียไปเชียร์โอปอเนี่ยตนได้เจอกับโอปอแต่ไม่ได้คุยโดยตนก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ถ่ายรูปคู่กับ Miss World คนไทยคนแรกนะคะเหตุการณ์ณช่วงเวลานั้นโอปอหันมาหาตนและพูดว่า this is family this is brother เลยทำให้แม่นกนะคะได้เข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่กับโอปออย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในเพจเลยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวโอปอเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก friendly กับทุกคนและก็ยังมีความฉลาดเป็นผู้นำสมกับตำแหน่งที่ได้รับมากจริงๆค่ะโดยทางด้านแฟนคลับนะคะแฟนนางงามหลายๆคนก็แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยอย่างเช่นที่บอกว่าไปรับน้องที่สนามบินแน่นอนนะคะอยากเห็นน้องแล้วก็อยากเห็นมงกุฎบนหัวของน้องด้วยตาเนื้อค่ะน้ำตาไหลอีกแล้วอยากไปรับจังเลยค่ะโถลูกสนามบินแตกกรุงเทพแตกแน่ลูกเอ้ยทัชใจ มากค่ะ ไปแน่นอน เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะ เป็นแฟนนางงาม หรือว่าติดตามเชียร์โอปอลมาตลอด ก็รออัปเดตนะคะกำหนดการกลับไทยของสาวโอปอลกันได้ แล้วก็เตรียมตัวไปรับเธอกันค่ะ